งงหมดเล่นงงหมด
นะ
แต่พวกหนูจะมีไฟเปล่าไม่รู้เลยนี่
ไหนด้านเหนือ
เอาไฟมันมีฟ้าไฟเลย
อันนี้เขามัดไว้เหรอ
มัดไว้ดิพี่ ต้องมัดไว้เพราะว่ามันเวลาหมดแม่งก็เต็มถนน
อันนี้มาด้วยกันปะ
มาด้วยกัน
อ่ะแล้วแล้วแล้วเป็นไงไปรับมาจากไหนอะเนี่ย
จากแม่สอด
มามาด้วยกันนะพี่พี่มาคนละคันอย่างเงี้ยเหรอครับ
มามาคนละคัน
เอาลงไปว่าจอดไว้ที่เดียวผมก็ได้ พอเดียวถนนมันจะได้เป็นสองเลน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาที่ร้อยเวร ไม่ต้องไปบอกใครว่าเป็นอะไรติดตัว อ๋อ